เฟรนด์โซนฟุตบอล สวัสดีครับ การทำตามสัญญาจากนายผู้เป็นที่รัก มันคือความเชื่อมั่นจากคนทำงาน ว่าสามารถฝากอนาคตไว้กับนายที่รักได้แค่ไหน โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมโรม่าให้ของขวัญกับกองหน้าวัย สิบแปด ปี เฟสอาเฟนากียาน เป็นรองเท้าหนึ่งคู่ หลังจากเจ้าตัวกดคนเดียว สอง ประตู ช่วยให้โรม่าบุกชนะเจนัวไป สอง ประตูต่อศูนย์ที่ผ่านมา อาเฟนากียาน เป็นชาวกาน่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครรู้จักเขาเพราะไม่เคยมีประวัติติดทีมชาติเยาวชนใดๆ เขาเป็นแค่กัปตันทีมในโรงเรียนมัธยมปลายแค่นั้น แต่ฝีเท้าของอาเฟนากียานก็ไปเข้าตาโอลิเวอร์อาร์เธอร์ แมวมองคนดัง ก่อนจะจับเซ็นสัญญาแล้วดึงไปเล่นให้อะคาเดมี่ เมื่อได้ลงเล่นให้ยูแอฟริกา ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนฟุตบอลชื่อดังในกาน่า จึงมีหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจอยากได้ตัวอาเฟนากียานมาร่วมทัพแต่สุดท้ายด้วยความที่เจ้าตัวเป็นแฟนโรม่าทำให้เลือกย้ายมาเล่นให้กับโรม่าในที่สุด โดยเหตุผลที่เขาชอบโรม่าก็เพราะเขาประทับใจในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบแปด ที่โรม่าเอาชนะบาร์เซโลนาไป สามประตูต่อศูนย์ คัมแบ็กกลับมาเข้ารอบได้หลังจากแพ้ในเกมแรก สี่ประตูต่อหนึ่ง แม้จะไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม แต่โรม่าเองก็ดูมั่นใจในตัวเขามาก เพราะยอมใช้โควต้าลงทะเบียนผู้เล่นนอก อี ยู ซึ่งปกติใช้ได้ปีละสองคน พร้อมทั้งเซ็นสัญญากันระยะยาว สี่ ปีครึ่ง สโมสรต้องมีความมั่นใจในฝีเท้าของนักเตะจริงๆ จึงจะกล้าลงทุนกันขนาดนี้ ตอนโรม่าเซ็นสัญญา แฟนๆก็แซวกันว่าไปเอาเด็กแอฟริกาที่ไหนมาก็ไม่รู้ ไม่เคยมีประวัติอะไรเลย แถมทีมชาติอะไรก็ไม่เคยติด แบบนี้สู้ปั้นนักเตะอิตาลีไม่ดีกว่าหรอ แต่สุดท้ายพอได้ลองเล่นจริงๆ อาเฟนากียานก็กลบเสียงวิจารณ์ได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะเขาเล่นได้โดดเด่น เคลื่อนที่ว่องไว ร่างกายแข็งแรง และยิงได้คมกริบมาก สถิติของเขาลงเล่นให้ทีม ยู สิบเก้า ไป ห้า นัด ซัดไป หก ประตู ถ้าไปดูในทีมเยาวชนจะเห็นว่าเขาเลี้ยงหลบเด็กรุ่นราวเดียวกัน สามสี่ คน เป็นเรื่องปกติมาก แถมยิงประตูได้หลากหลาย เน้นแรง เน้นทิศทางได้หมด ถือว่ามีคุณสมบัติที่ไม่เลว เมื่อผลงานโดดเด่นขึ้นมา ขนาดโชเซ่ มูรินโญ่จึงทนไม่ไหว ดันอาเฟนากียานขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ แม้นักเตะจะมีอายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น อาเฟนากียานลงเล่นเกมแรกในกัสโซซีเรียอา โดยเป็นตัวสำรองในเกมเยือนกายาลีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ในเกมนั้น ตอนแรกกายาลีนำอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่พอเขาได้ลงสนาม เกมของโรม่าก็ดีขึ้นทันตาเห็น และยิงแซงสองลูกรวด ก่อนเอาชนะไป สองประตูต่อหนึ่ง เก็บสามแต้มได้สำเร็จ หลังจบเกม อาเฟนากียานพูดว่า ขอบคุณสโมสร ขอบคุณทุกคนที่โรม่า ขอบคุณคุณแม่ของผม ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในกาน่า แม่ ผมรักแม่นะ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่จริงใจมากๆ ขณะที่มูรินโญ่เองก็ประทับใจเช่นกัน หลังจบเกมเขาเขียนใน ไอ จี ว่าจบเกม สาม แต้ม อาหารอร่อย และมีเด็กแจ้งเกิดหนึ่งคน พร้อมทั้งแท็ก ไอ จี ของอาเฟนากียานไปด้วยจากนั้นอาเฟนากียานได้รับโอกาสอีกในเซเรียอาด้วยการลงเล่นในเกมเจอกับเอซีมิลาน ตามด้วยในเกมล่าสุดกับเจนัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมเยือนเจนัว ช่วงแรกของเกมยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่ในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ พอมูรินโญ่เปลี่ยนตัวเขาลงมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อาเฟนากียานไม่ทำให้ผู้จัดการทีมผิดหวัง ในนาทีที่ แปดสิบสอง เขาวิ่งฉีกรอบอลจากเพื่อนร่วมทีม และซัดแบบไม่จับเสียบมุมแบบคมกริบมากๆ โรม่าออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกแรกว่าคมแล้ว ลูกที่สองยิ่งสวยกว่านั้น เขายิงไกลเกือบ สามสิบ หลา เสียบสามเหลี่ยมบนแบบคมกริบ ชนิดที่ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นยังบินไปไม่ถึง ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นจะหาญกล้ายิงไกลแบบนั้นได้ สุดท้ายโรม่าชนะไปอย่างงดงาม และต้องให้เครดิตกับอาเฟนากียานจริงๆในนัดนี้ ทำให้รุ่งขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ในอิตาลีพาดหัวข่าวชื่นชมเขาเป็นอย่างมาก อาเฟนากียานอาจพัฒนากลายเป็นดาวดวงใหม่ในทวีปแอฟริกาในเร็วๆนี้ แต่จะไปถึงระดับเดียวกับเอโต้ มาเน่ ซาร่า หรือโอบามิยองหรือเปล่า คงเร็วเกินไปแต่เชื่อเหลือเกินว่าหากไม่หลงแสงสีไปก่อนหรือมีพฤติกรรมที่แย่ๆ ตอนมีชื่อเสียงหรือเงินตาแล้ว ก็น่าจะสามารถพัฒนาก้าวขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ประจำทวีปแอฟริกาได้ ในเกมที่ชนะเจนัวหลังจากยิงประตูแรกได้ อาเฟนากียานวิ่งตรงมาดีใจที่ซุ้มมานั่งสำรอง เขาเข้าไปกอดมูรินโญ่และพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนแรกสื่อก็ไม่รู้ว่าพูดอะไร แต่สุดท้ายมูรินโญ่มาเล่าให้ฟังว่าผมสัญญากับเขาว่าถ้ายิงได้จะซื้อรองเท้าที่ราคาแพงมาก แปดร้อย ยูโรให้ เขาวิ่งมาหาผมเพื่อทำให้แน่ใจว่าผมจะไม่ลืมสัญญาเอาไว้ และแน่นอนพรุ่งนี้เช้าสิ่งแรกที่ผมจะทำคือไปซื้อรองเท้าให้เขา รองเท้าที่อาเฟนากียานอยากได้คือแบรนด์บาลองเซการาคา แปดร้อย ยูโร หรือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท หลายคนอาจคิดว่านักบอลอาชีพเงินแค่นี้น่าจะซื้อเองได้ แต่อาเฟนากียานเป็นเด็กจากอะคาเดมี่ยังใช้ชีวิตอยู่ในหอพักของสโมสร เงิน แปดร้อย ยูโรจึงไม่น้อยสำหรับเด็กวัย สิบแปด ปี เช้าวันจันทร์ มูรินโญ่เรียกอาเฟนากียานมาที่ออฟฟิศและยื่นถุงบาลองเซกาสีเหลืองทองให้ ด้านในเป็นกล่องรองเท้า แปดร้อย ยูโร ตามคำสัญญา ตัวนักเตะดีใจมากเขาวิ่งไปกอดมูรินโญ่ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากของนักเตะกับโค้ช อาเฟนากียานกล่าวชื่นชมมูรินโญ่ว่า โค้ชสอนผมมากมาย ผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากเขาเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วน ผมดีใจจริงๆที่ได้ร่วมงานกับเขา เขากระตุ้นผมทุกวันและช่วยให้ผมพัฒนาขึ้น ดังนั้นผมมีความสุขที่ได้ทำงานกับโชเซ่มูรินโญ่ ผมขอขอบคุณมากจริงๆ หนึ่งคนคือดาวรุ่งพุ่งแรงที่น่าจับตามองในลีกอิตาลี ส่วนอีกคนคือผู้จัดการทีมที่เคยประสบความสำเร็จมามากมาย แต่กำลังกอบกู้ชื่อเสียงเก่าๆให้กลับมา หลังจากช่วงหลังล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่คำมั่นสัญญาของคนคนหนึ่งมันอาจส่งผลให้อีกคนหนึ่งก้าวเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องรองเท้าเพียง แปดร้อย ยูโรคู่นี้จะเป็นแรงกระตุ้นให้อาเฟนากียานก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะที่ดีในอนาคตคุณค่าของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่รองเท้าหรือรางวัลอะไรมากมายแต่มันคือการทำตามสัญญาของลูกผู้ชายสองคนที่เชื่อมั่นกันและกันอาเฟนากียานดาวดวงใหม่ของโรม่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเฟรนด์โซนฟุตบอลเพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเราสวัสดีครับ